สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อม
ก็กลับมาพบกับพี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เราก็มาในอีกรุ่นหนึ่งเนาะก็คือเป็นของตัว Honda Accord นะคะ คันนี้เครื่อง 1.4 ปี 09 นะ ดูสภาพเขาก่อน คืออยากให้ดูก่อนว่าปี 09 ได้ประมาณนี้ แล้วรถเป็นรถบ้าน ตัวนี้นะคะเป็นตัว EL i-VTEC นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท ไม่ติดแก๊ส คันนี้ไม่ติดแก๊สปี
ค่ะ
09
คันนี้นะได้แม็กแล้วก็ยางใหม่เนาะ
ใช่ค่ะพี่
ได้แม็กยางใหม่สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย
ใช่แล้ว
นะคะราคา 389,000 บาทลูกค้า มีเครดิตสามารถจัดได้เต็มนะคะ
อ่าฮะ
กู้ได้เต็มเลยแล้วก็ผ่อนได้นานสุดคือ 72 เดือน
นี่นะคะในส่วนของไฟข้างนะคะ นี่อยู่ที่กระจกนะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ ดูที่เปิดประตูสีเดียวเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วดูที่เห็นไหมเอ่ยว่า
ค่ะ โอ้โหสภาพดีเห็นไหม
มันเป็นโครเมียมที่แบบตัดขอบกันนะ
ขนาดเป็นปี 2009 น้องนุดูซูมดูนะคะ
ซูมให้เลยค่ะ
Honda เนี่ยเต๋าบอกเลยจุดอ่อนของเขาจะอยู่ตรงที่ว่ามันกรอบไอ้พวกยางพวกอะไรพวกเนี้ย
จ้ะพี่
ถ้ารถจอดตากแดดนะคะ บอกเลยว่าไอ้พวกยางพวกอะไรพวกนี้ไปหมดแล้ว แต่สำหรับ Honda คันนี้ปี
ใช่แล้ว
2009 แต่คุณได้สภาพกิ๊บๆเลย ราคาเพียงแค่
ถูกต้อง
389,000 บาท แต่คุณได้รถหรูรถใหญ่นั่งสบายช่วงล่างแน่น ฉะนั้น บอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม
เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ดูไปก่อนนะ เป็นนี่เห็นไหมคะ รุ่น Accord นะคะ Honda นะนี่
อ่ะน้องอ้อมเปิดได้เลย
ซื้อเครื่อง 2.4 i-VTEC นะคะดูด้านหลัง
โอ้โหกว้าง
กว้างมาก
มากนะคะ คันนี้เครื่อง 2.4 นะคะ สามารถที่จะเปิดเก๊ะตรงข้างหลังได้ หยิบจับของได้
อ่าฮะหยิบจัดของได้ โอ้โห
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือบรรจุได้เยอะเลยนะคะ
เยอะมากพี่
ราคาแค่ 389,000 บาท คุณได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยจากรถคันนี้
ถูกต้อง เห็นไหมคะ ดูเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะ
ด้านหลัง 4 จุดนะคะ
โอ้โห
โอ้โห เปิดมาภายในคุณจะเห็นลายไม้สีน้ำตาลหล่อมากนะคะ
ใช่
ภายในหล่อหรูหรามากนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้เดิมๆเลย พวงมาลัย มีมัลติฟังก์ชัน มี cruise control มีทบทุกอย่างเลยน้องอ้อมปี 09 ใช่แล้วคุณได้ option ได้ความหรูได้สภาพนะคะสำหรับ
ปี 09 อันนี้คือปี 09พูดไม่ผิด
Honda Accord คันนี้
ครับผม
โอ้โห สวยงามมากแล้วที่สำคัญนะนี่
สุด จ้ะพี่ ว่าไงเอ่ย มีอะไร
มีม่านไฟฟ้า
โอ้โห
นี่น้องนุ ม่านไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับตร่งนี้ได้แล้วก็ออกข้างหลัง
นี เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะจ๊ะนี่โอ้โห
ใช่ นี
มีด้วยมีด้วย
่นะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า ฉะนั้นรุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง 389,000 บาท ได้เบาะหนังเบาะไฟฟ้าชุดแต่งลายไม้
ถูกต้อง
ภายในหรูนะคะ ม่านไฟฟ้า ออปชั่นครบเลยนะคะ ส่วนเครื่องเสียงนี่ก็ครบเต็มพิกัดเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ฉะนั้นคุณซื้อคันนี้ไปไม่ต้องแต่งเพิ่มและเอาไปใช้งานได้เลย
สำหรับวันนี้นะคะทั้งพี่เต๋าแล้วก็อ้อมนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เราพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ